เปรตที่เป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้กันนะ แต่เราไม่ค่อยจะเห็นเขาหรอก มีทั้งในเปตโลกแล้วก็ในบนพื้นมนุษย์ มีโอ้เยอะแยะหมด มีทุกคนทุกแห่งเลยเยอะไปหมดเลยสมาชิกเปรต อันนี้เพิ่งขึ้นมาจากมหานรกกันนะ หรือบางทีก่อนลงมหานรกก็มีเหมือนกัน เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเอาไว้ เพราะว่าทั้งหมดที่ไปเนี่ยไปเพราะกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น เผลอพลาดทั้งทำไปด้วยความไม่รู้มึง ไม่เชื่อมึง อะไรสารพัดเลยบางทีก็รู้แล้วเนี่ย แต่ก็ทำทั้งที่รู้ก็มี ไปเป็นเปรตกัน มาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตกินซากมนุษย์ ซากอสุภะของมนุษย์นั่นแหละ ก็ไปทอดทิ้งเอาไว้ในป่า เปรตสายพันธุ์นี้ชอบกินซากศพ มนุษย์ก็มี ซากของอันนี้ก็มี เปรตกินซากเสือ เปรตกินซากหมาซากสุนัข อย่างอร่อยอร่อย เจอซากนี่ก็เป็นวิ่งกันไปเลย เจออาหารสั่งจากเหลาไปตั้งไว้เชิญเปรตชนิดนี้มากิน เมินไม่กิน เอาข้าวผัดอเมริกันมาตั้งไว้ไม่กิน นี่ไม่กินเลย แต่พอเจอซากชนิดนี้วิ่งเข้าใส่ มันเหมือนดูดเข้าหากันโดยวิบากกรรม ดูบุพกรรมเขา คือคนถวายเนี่ยนะ ก็ ไม่ได้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา เห็นพระผ่านมาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านเลย ก็ไม่อยากจะทำทานนะตรณี เอ๊ะเอาไงดีนะ จะไล่เลยเดี๋ยวชาวบ้านก็ว่าเอา จะไม่ให้เขาก็ว่าอีก เราสร้างภาพดีกว่าให้ แต่ให้ในของที่พระฉันไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่เป็น ของเน่า ไม่ใช่ของเน่านะ เป็นของ ปรุงอย่างดี ทั้งทอดทั้งย่างทั้งอะไร อย่างดีทีเดียว แต่เป็นเนื้อที่พระฉันไม่ได้ มี10 อย่าง ต้องศึกษาเอาไว้เนี่ย นี่แหละ โยมคนนี้เนี่ย เอาเนื้ออย่างว่าเนี่ย เอามาถวาย ไอ้ที่กินซากมนุษย์ก็เพราะว่า ไปเอามนุษย์ที่ตายกันใหม่ๆอย่างนั้นแหละ เรียกว่า ตายไปแล้วนี่เจ้าของก็ไม่ใช้แล้วก็ เนื้อก็เอามาผัดเผ็ด มาย่างมาอะไรต่างๆ ตายแล้วก็ไปเป็นเปรตกินซาก อสุภะของมนุษย์ ที่เนื้อเสือเหลืองเนื้อสุนัขก็เหมือนกัน เอาเนื้อชนิดนี้มา ด้วย จิตที่ รู้นะ เพราะจะศึกษามาอย่างดีแล้วเนื้อพวกนี้พระฉันไม่ได้ ทีหลังจะได้ไม่ต้องมาบ้านหลังนี้ รู้แล้วยังทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยตายไปแล้วไปอบายไปมหานรก ขึ้นจากมหานรกแล้วนั่นแหละมาเป็นเปรตชนิดนี้อีกยาวนานทีเดียว เนี่ยพอใส่บาตรพระเสร็จก็ ดีใจคนละกิ๊กกักกิ๊กกัก ว่าเดี๋ยวพระก็คงจะรู้ละ นี่เป็นอย่างนี้ อย่าประพฤติกันนะ อย่างนี้อย่าไปทำกัน มาดูเปรตหนึ่ง เปรตไถนา ไอ้วัวตัวนี้เกิดขึ้นด้วยวิบากกรรมนะวัวกระไถอะไรพวกนี้ นี่ที่เกิดขึ้นนี่ก็ไถกันลงไปในกองไฟแหละ ตัวเองเป็นเปรต ไฟก็ลุกท่วมตัวแล้วก็ไถไปอย่างเงี้ย หนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนสารพัด ดูบุพกรรมเขา เดิมเป็นมนุษย์ มีอาชีพปลูกข้าว ไถนา ไถกำลังเพลินๆ เพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกา กำลังจะไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่ง ดูเหมือนว่าจะเป็นพระกัสสปะพุทธเจ้านะ ก็มีจิตใจปิติเบิกบาน ทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร บอกอาสหาย ไป เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถอะ เราจะเข้าวัดเราจะไปวัดด้วยกันเถอะ หยุดไถนาก่อน บอกหยุดไปได้เราต้องไถนาเนี่ยมันยังไม่ได้เท่าไหร่เลย นั่นก็พยายามทำหน้าที่ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เขาได้ มีบุญติดตัวไปได้พบเบื้องหน้า ชาติต่อไปจะได้มาต้องมามีอาชีพ ไถนาอย่างนี้เนี่ย ทีนี้ชวนบ่อยๆเขาก็ชักหงุดหงิด ชาวนาเพื่อนบ้านชาวนาชักหงุดหงิด ที่เพื่อนบ้านมาชวนอย่างนั้น เขาพูดไปด้วยความโมโหเลย ว่า ถ้าจะให้ไปแล้วก็ให้พระพุทธเจ้ามาไถนานี่สิ จะได้เสร็จแล้วจะได้ไป จิตผูกโกรธแล้วพูดไปด้วยความไม่รู้เลย ตายไปแล้วไปอบาย มหานรกคือจากมหานรกก็มาเป็นเปรตไถนาเนี่ย นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ มาดู เปรตจากผัน คือผันมาผ่าหัวคนละตัวกับ ไอ้ตัวแรกนั่นนะตัวจะบิดบิดด้วย เพราะบิดเบือนคำสอน ไอ้นี่ตัวไม่บิดจะโดนผ่าหัวหมุนกันอยู่ตลอดเวลาทุกข์ทรมานมากทีเดียว เขาไปทำบุพกรรมอะไรมา ชอบด่าว่าพ่อแม่ หรือ ทุบตีพ่อแม่ ส่วนที่ด่าพ่อแม่และตีพ่อแม่ก็ ขออะไรแล้วไม่ได้ดังใจขอเงินขอทอง เอาไปเล่นการพนันบางเดี๋ยวนี้ที่ติดยาเสพติดนั้นไปขอไม่ได้ทุบกันเลย ด่าว่าบางทีพ่อแม่อบรมสั่งสอนก็ ผลัดกันนะ อบรมสั่งสอนพ่อแม่บาง ด่ากันแรงเลย คือไม่ได้ด่าเป็นบางทีนะชอบ สนุกนะมีฉันทะในการด่าพ่อแม่ เจอกันลุยกันเลย ขึ้นมาจากมหานรกแล้วก็มาเป็นเปรตนี่แหละ
อ๋อ
หัวสมองอย่างนี้ต้องผ่า เนี่ยทำกรรมกับพ่อกับแม่เนี่ยเอาเรื่องทีเดียวนะ แค่เลเลมองพ่อมองแม่นี่ ตาเลได้
ครับ
ตาเลตาเขไหนมีมั่งไหมเนี่ย ตาสวยทั้งนั้นนะ
รีบไป แล้ว
หรือมีแล้วก็พ่อแม่ให้อภัยเรียบร้อยแล้ว หรือ เปรตจากผัน บุพกรรมเขา ด่าว่าพระ คือไม่อยากให้พระมาขอบอกพระบิณฑบาตหน้าบ้านครับ ลุยกันไปเลย หรือ ทุบตีพระ แรงกว่าด่า พวกนี้ไปลงมหานรกก่อนนะ แล้วก็ไปเกิดในขุมบริวาร หมดกรรมจากนั้นก็ไปยมโลก แล้วก็ไปเป็นเปรตไปตามขั้นตอนทีเดียว แล้วที่ยิงลงไปในนั้นแล้วก็มีคดีอื่นอีกหลายๆกรณีก็ใช้กันไปนั่นแหละ ที่เจอหลายข้อก็หมุนเวียนกันไป ก็เลยมา เป็นเปรต จักผัน ทุกข์ทรมานอีกยาวนานทีเดียวแหละ เป็นพุทธันดรทีเดียว เอามาดูอีกชนิดหนึ่งอุ้ยตัวนี้นี่รับรองได้บันเทิงอารมณ์ ตัวผอมคอยาว ปากเท่ารูเข็ม แต่ว่าท้องโตตรงอุ้มท้องมันหนักมันหนักมาก อย่านึกก็เป็นห่านนะเนี่ย เปรตจ้ะเปรต เรียกว่าถ้าเข้ามาขอส่วนบุญเนี่ยที่เปิดหน้าต่างไปเจอนี่นะ แม้เข้ามาดีเนี่ยรับรอง นึกก็มาร้ายกันทั้งนั้นแหละ หมดอารมณ์ดูเลย แล้วปากเท่ารูเข็มเวลาพูดนี่ เสียงออกมายากยากแต่วีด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 อะไรเงี้ย ต้องแปลรหัสกันอีก ยาวทีเดียวเนี่ย นี่ขึ้นมาจากมหานรกเหมือนกัน ดูบุพกรรมเขา ตอนเป็นมนุษย์พอเห็นพระผ่านหน้าบ้านเนี่ย ไม่ยอมนำทานเพราะตัวตนี เพราะนั้นก็ไม่มีกินนะปากมันเท่ารูเข็มอย่างนั้นแหละ แล้วก็ยังไม่พอนะ ห้ามคนอื่นก็ด้วยเวลาเขาจะทำทานนะคนจะทำทานนะ ไปห้ามคนนี้บอกจะใส่ได้อีติดใจได้อีก็มาอีก บอกอีขี้เกียจเนี่ยเห็นอีกลับไปแล้วอีก็ไปนั่งเฉยๆนั่งหลับหูหลับตาไม่ได้ทำอะไรเลย พอตอนเช้าก็มาบิณฑบาตบ้านก็ว่าเนี่ยเหมือนขอทานอะไรต่างๆแต่จริงๆพระไม่ได้ไปขอนะไปโปรดสัตว์นะ นี่หมายถึงพระที่เป็นพระแท้เนี่ยไปโปรดสัตว์ เอาบุญไปให้ ไปเป็นเนื้อนาบุญให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยปากเท่ารูเข็ม กว่าอาหารจะรีดลงได้คอยาว ท้องกระป๋อง โตทีเดียวเลยเนี่ย ลำบาก เอามาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตอันดะโต อันดะคนไทยเรียกอันทะ แล้วก็ อีกาบินมาเลยจิก นี่โบยวายเลยแหละ หนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยเลย นั่งพัก <laughs> เป็นโซฟาอย่างดีเลย ไม่ใช่นั่งเฉยอีกาไล่ตามจิกอีก สุภาพสตรีเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ท่านสุภาพบุรุษนี่จะสยอง บุพกรรม เป็นผู้ปกครองแคว้น มีอำนาจมาก แล้วก็จะคอยตัดสินคดีความ สมัยก่อนใครมีปัญหากันข้อขัดแย้งกันแล้วก็จะมาหา เมื่อคู่กรณีมาถึงเนี่ย บางคนแอบมาก่อน ไอ้คนทำผิดมาถึงก็ ให้สินบน เสร็จแล้วผู้ปกครองแคว้นก็เลยตัดสิน คนถูกเป็นผิด แต่ไอ้คนผิดเนี่ยเป็นถูก เนี่ยกินสินบาทขาดสินบน ตายแล้วก็ไปเป็นเปรตอันดะโต นี่ตัดสินคู่กรณี ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดเป็นอย่างนี้ อ่ะมาดู เปรตแผ่นศิลา มีเท้าที่ยื่นออกมาจากแผ่นศิลา แต่แผ่นศิลานี่เป็นตัวเปรตนะ แผ่นหินนี่แหละ เพราะเปรตนี้ ใจของเขามันหิน ที่ทรมานมากนะได้เนี่ย ลูกในตรงลูกในตาโอ้ไม่เจอ ไปอยู่กับที่อย่างเงี้ย ก็ไม่มีลูกในตาไม่รู้จะไปไหนเนี่ย ก็แบกกันไป แบกกันไปเรื่อยๆแบกในระดับของหัวเข่า แค่นั้นเนี่ย เราไปลองแบกข้าวสารมันสักกระสอบนึง
ครับ
แล้วจะได้เทียบเคียงกันได้ แล้วก็หลับตาเดิน ดู บุพกรรมเขา ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ก็เกิดเป็นชาวเมือง เวลาพระสงฆ์บิณฑบาตมาได้เนี่ย ของขบฉัน พวกแอบดอด เอาไปซ่อน ไม่ให้พระฉัน ตัวจะได้กินซะเอง พระก็งงเห็นไหม ยืนเกาศีรษะอยู่เนี่ย เอ๊ะบาตรมันตั้งอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะอยู่ๆนี่มันหายวับไปได้ยังไง ก็งงๆ แต่พวกที่ย่องเข้าไปนี่ก็ย่องไปแล้วไปอบาย ไปเกิดในมหานรกอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาใช้ กรรมเป็นเปรตอีก ถ้ามาเป็นมนุษย์ก็โอ้ลำบากอดอยากยากจน เป็นมหาทุคตะนั่นแหละ หรือ นั่นอาหารนะ แต่นี่ เอาของสงฆ์ ขโมยของสงฆ์ไป บริขาร บาตรจีวรหรืออะไรที่ของที่ควรแก่สมณะบริโภค แอบขโมยไป ใจเนี่ย หยาบกระด้างมากไม่ให้พระใช้เลย เอาไปมันก็ไม่รวยหรอกอย่างเนี้ย ใจหินอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น ไปอบายในมหานรกแล้วก็มาขึ้นเป็นเปรต มีอีกเปรตหนึ่ง เปรต เสาศิลา อีกครึ่งหนึ่งของตัวก็จมลงไป แล้วก็โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้ เป็นพุทธันดรเลย แล้วลองไปยืนเฉยๆนะสักชั่วโมงนึง แล้วก็ยกมืออย่างเงี้ย มือปกติมันอยู่ข้างๆนะข้างตัวเนี่ย ถ้ายกขึ้นชั่วคราวก็ไม่มีปัญหานี่ยกงี้ตลอดเลยเนี่ย สักชั่วโมงไปลองดูสิ ทรมานมากนะจ๊ะเนี่ย ไฟเฟยเผารนด้วย ก็ไปทำบุพกรรมอะไรมาจ๊ะ คือเขามีที่นาติดอยู่กับวัด ใช่ไหม โดยเฉพาะวัดร้าง คือวัดที่ไม่มีพระนั่นแหละ ที่ติดวัดเนี่ย แล้วก็พระท่านก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไร บางวัดที่มีพระนะองค์หนึ่งอะไรเนี่ย เขาก็เห็นว่าเอ๊ะวัดก็กว้างนะ ว่างๆก็เลยถอนเสาหลักวัดเนี่ยกระเถิบเข้าไป จะได้มีที่ดินเพิ่มขึ้น ปลูกข้าวทำมาหากินย้ายเสาเข้าไปนั่น ที่เราได้ยินคำว่ารุกที่วัดนะนี่เห็นไหม แต่เดิมเสามันอยู่ตรงนี้เนี่ย ถอนเป็นช่องเอามาปักใหม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นไม่ได้ขโมยเสา แต่ว่าย้ายเสา เพื่อขโมยแผ่นดิน ขโมยแผ่นดินเห็นไหม มีไหม
ไม่มี
มีใครมั่ง
ไม่มี
ไม่มี
ครับไม่มีครับ
อย่างนี้ก็ร้องดีใจนะ เนี่ยโอ้รู้อย่างนี้อะไร ถวายที่ดินที่นาติดข้างวัดดีกว่า
ครับ
เพราะนั้นใครมีนาติดที่วัด ถวายทั้งหมดเรื่องแล้วก็ไม่รู้จะทำแล้วก็มาบวชซะ มาทำพระนิพพานให้แจ้งอย่างนี้ เปรตกินน้ำลายน้ำมูกเสมหะ คือจะเดินตามจ้อง พอปลิดก็ ดีใจทีเดียว ดีนะเขากินโดยไม่ให้ ผู้บ้วนเห็นนั่นแหละ ไม่น่าเชื่อเลยเป็นอดีตมนุษย์ทั้งนั้น เปรตนี่ บางคนก็อยู่ในฐานะก็ดีดี ชั้นสูงก็มีชั้นกลางก็มีชั้นล่างก็มี มาเป็นเปรต มีรูปกายเนี่ย เป็นอย่างนี้แล้วก็เที่ยวกินน้ำลาย แล้วก็ไม่ได้อิ่มหรอกนะหิวโหยตลอด เปรตชนิดนี้ก็มีกิจกรรมอย่างนี้แหละ เขาไปทำบุพกรรมอะไรกันมา ตอนเป็นมนุษย์เขาเข้าไปในอาราม มันเกิดคันคอขึ้นมาดิ มองซ้ายมองขวาไม่มีใครเห็น เอาสักหน่อยอะไรเงี้ย คือไปทำความสกปรกแต่ก็ทำด้วยความไม่เคารพอ่ะ ด้วยความไม่รู้ด้วยไม่เคารพด้วย อย่างนี้นะจ๊ะเนี่ยมีผล ก็ต้อง ระวังไว้ หรือ เป็นคนที่ ไม่มีศรัทธา แต่พระผ่านมากลัวชาวบ้านก็จะว่าไม่ใส่บาตร เลยไปเอาของเหลือเด่น ที่ตัวจะทิ้งแล้วเอาไปใส่บาตร ซึ่งเป็นของสกปรก ไปใส่บาตรพระ หรือ เห็นยาจกวันที่พกมาขอทานก็ เขาให้ แต่ให้อย่างเนี้ย ปลิดไปเลย อย่างนี้แหละ จิตเป็น อกุศล ตายไปแล้วก็ไปเป็นอย่างนั้นแหละ มาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตอันนี้ห่มผ้านะ แต่พอเป็นผ้าเหล็กแดงร้อน ลุกเป็นไฟทีเดียวเลย ลุกเป็นไฟทุกข์ทรมานมาก ไม่ห่มก็ไม่ได้ด้วยนะ จะถอดทิ้งก็ไม่ได้เลย ถอดไปมีอันใหม่มาอีก ร้อนกว่าเดิมหนักก็อีก กรรมอะไรจ๊ะ ธงที่ก็ผูกไว้กับเจดีย์เนี่ยปลิวออกมาเนี่ยอันนึกว่าให้ เลยเอามาแขวนคออย่างเงี้ย เดินผิวปากไปเลยเลินลาบลอย ลอยมาจากเจดีย์ นี่เอาไปที่บ้านเอาไปใช้แทนที่จะไปไว้ที่เจดีย์อย่างเดิม เอาไปใช้สารพัดตอนแรกใช้กับตัวนะครับว่าใช้ถูพื้นถูบ้านถูอะไรสารพัด ก็เลยมาเป็นอย่างนี้แหละ ทุกข์ทรมานมากมาย เปรตนี่ อย่าสมัครใจไปเป็นกันเลยเนี่ย ไม่แน่อาจจะเคยเป็นมาแล้วก็ได้ แต่ลืมไปแล้ว
ลืมกัน